เอาละวันนี้มาเล่นเกม Free Fire ไม่ต้องไปสนใจตรงนี้แค่โหลด skin Minecraft เฉยๆเป็น cameraman เป็น Speakerman อะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะไปเล่นเกม เกมอะไรดีวะ เกมอะไรดีอันเอาเป็นซีเจ้าก็ เอาเป็นซีเจ้าของทะเลแล้วกัน แล้วก็ติด โอ๊ยโอ๊ยปัดออกไปดิ ซีเจ้าของทะเลนะ EP 3ก็จะมีการเปลี่ยนชุดนิดหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มกันเลยเพราะตอนนี้ใกล้จะ1 นาทีเต็มทีละ อะไรเสียงอะไรเนี่ย เช้า อะไรอะลุง คือเองตอนนี้มันปานเหมือนอยู่นะ ที่ผมหลับไปนานขนาดนั้นเลย ใช่แล้ว แต่ผมง่วงนะ เองโซเซนะง่วงแน่นอนแต่ทำไม พื้นเป็นอย่างนี้เนี่ย มันตกแต่งบ้านใหม่นะ อ๋อเจอเกเมื่อคืนมีตกแต่งบ้าน ใช่ไหม เดี๋ยวผมนอนต่อก็ได้ เช้ายังไงลุง นอนจนเซไปหมดแล้วเนี่ย เช้าแล้วเช้าแล้วโอเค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  แต่ทำไมหน้าบ้านมีมา ตรงนี้นะมัน ตกไปได้เลยอ้ายลุง โอ้ยโอ้ย โอ้ย ดีโอ้ยดีนะลุงไม่ได้ ใช้ ทำงานกับดักไว้อยู่นะ จุบยุบเอ้ย เออจุบ เจอของทะเลครับ จุบ โอ้โอ้เออจุบโอเคแล้วก็ สวัสดีครับนอนแกมาทำอะไรเนี่ย ก็มาเยี่ยมเลยแหละครับผมนอนไป ตั้งหลายวันขอโทษครับเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วจะไปด่าผมไหมเนี่ย ไม่ด่าหรอก คิดแกทำอะไรแตกอะ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรแตกไม่มีอะไรแตก ไม่มีอะไรแตกเลยไม่มีอะไรแตกจริงๆ แล้วเพื่อนของ เจ้าทะเลล่ะครับ มัน หนีออกมาหมดแล้วอ่ะ นี่เจ้าทะเลฆ่าหมดแล้วครับ จุบจุบจุบ ย่าจ้า จ้า เฮ้ย นี่ก็แล้ว จะหนีไปไหน อย่างนี้ด้วย เฮ้ย เดี๋ยวขุด เฮ้ย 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 เนี่ย มาเก็บมานี่ก่อน จะทะเลว่า จุ๊บ เออ จุ๊บ เออ โอเค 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 จุ๊บ เออ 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 มีเกล็ดของ เออ มานี่หา มาหาหน่อย มีเกล็ดของครีปเปอร์ไหม เกล็ดของครีปเปอร์ครับลุง หมายถึงอันนี้ไหม ผมได้มาเลย อ๋อ แขน อะไรนั่นเลย โอเค เดี๋ยวผมเอาให้ นี่ครับ โอเค ขอบคุณมากเลยนะ เดี๋ยวลุงคราฟอะไรให้ อ๋อ นี่ได้แล้ว อ๋อ ขอบคุณมาก แต่มันจะไม่โดนบ้านลุง มันไม่โดนอยู่แล้ว ลุงมีตั้งกองนึง เดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ได้ไหมอะลุง ไม่ต้องเคลียร์ เดี๋ยวมีโจรเข้ามากัดเศษของลุงอีกหรอก เพิ่งโจรมาเรดบ้านของลุงด้วยอ่ะ งั้นผมขอตั้ง TNT ตรงนี้อย่างทั่วให้ ฮึบ ไปแล้ว จุบจุบ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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  ปุ๊บ โอเค จุบจุบ คือ อ้าย มาเลยครับ มาว่าไง ว่าไง โอ๊ย คือแบบว่าผมจะเอาของคืนนะครับ ขอว่า แต่ว่าฉันเอาอีกอันนึงให้แกแล้วกัน แกเอาหอกสุดโปรดของฉันมาคืนให้ เอาไปครับ อันนี้ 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 เดี๋ยวอันนึง แป๊บนึงนะ แต่แกอย่าหยิบสองอัน โอ้ อย่าหยิบสองอันไปสิ เอามานี่อีกอันหนึ่งให้ฉัน เอานี่ครับ โอเค ขอบคุณมากเลยนะ นี่คือเอาไปได้แล้ว โอเคครับ โอเคครับ กว่าจะด่ากูตาย ไปแล้ว ฮึบ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย เกือบแล้ว ดีนะลุงบอก ดีนะ โอ๊ย โอ๊ย บินเลยก็โอ๊ย โอ๊ยเอาแล้ว โอ๊ยบิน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 เลยบินเลย บินละละบินละละบินละ บินลงมาอีกนิดนึง ลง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  เข้าไปดีวะ ฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ๊ย ทำไมติดอยู่ตรงนั้นนะ อ๋อไม่มีอะไรครับ ไม่ไรจัง นะ จะลองไปทดสอบเซียมซีข้างนอกไหม แต่มันไม่เป็นไรนะ แน่ใจนะแน่ใจหรอก ถ้าลุงเอาไงผมก็เอาแบบนั้น ชิบ โอเคจึ๊บ อุ้ยดีนะ มา เดี๋ยวนะแต่ทุบแตกด้วยกี้ได้ หน้าหลังไม่จำเป็นต้องใช้แล้วมั้ง ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วมั้ง เนี่ยออกมา โอ้ ชิบหายแล้ว เปิดบ้านลุงพัง บ้าน ลุงไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง จุ๊บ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  ปึ๊บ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 จุ๊บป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 ุ๊บ จุ๊บ พีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งปุ๊บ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  จุ๊บโอเค ตรงนี้อีกหนึ่งทุบไปทุบไปทุบไปจุ๊บโอเค ก็ควาดตรงนี้อ่ะ มันจำเป็น ไม่จำเป็นแล้วหรอก จึ๊บ ซัวทุบซัว โอ้ยพลังบินหมดซะได้ ฮึบ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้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  โอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 อะไรเนี่ย โอ้ยจุ๊บโอ้ยเอา ของขยะทิ้งก่อน จุ๊บ ไปแล้วโอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย เอ้ยจุ๊บโอ๊ยทำไมมัน ไม่ออกไปทดสอบระเบิดก่อนแล้วกัน จุ๊บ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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บทดสอบตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน จุดแล้วก็รีบไปเลยเอ้ย เอ้ยโอ้ย โอ้ไม่ โอเค ตรงนี้วางไว้ได้ ใกล้มืดแล้วนี่หว่า นอนก่อนแล้วกัน ย่าเอ้ย เอ้ย นี่เองมันวาง ผมแค่วางอันเดียวนะ แต่มันเยอะนะ แต่มันก็ติดนะ อ๋อ เดี๋ยวผมปิดประตูให้ก่อน พระเจ้า อีแกม เป็นไรครับลุง แกไปซ่อมบ้านให้ฉันเลยนะ โอ้ แค่ลุงแค่นิดๆหน่อยๆเอง ไม่ต้องบ่นเลย ไม่ ลุงหมายถึงด้านหลังนะ ต้องทุบออก โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ตรงนี้ก่อนได้ ตรงนี้แค่รอยนิดหน่อยไหน ต้องซ่อมเองไม่ได้ เฮ้ย บ่นอะไร อ๋อ ไม่มีอะไรครับ เอ้ย เจอแล้ว ทองเฉย ดูตรงนี้แล้วกัน มีซอมบี้หลุดมา เสียอันตราย คาดไม่ถึงนะ เจือน เฮ้ย จุบเร็ว ไป ไป นี่ ตะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จุบ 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 ปุ๊บ เฮ้ย นี่เองทำอะไรตรงนั้นน่ะ อ๋อ ไม่มีอะไรครับ แค่กบหลุมมาตรงนี้เฉยๆ แน่ใจอะ ใช่ครับ ใช่ จุ๊บปุ๊บ เจอเลยครับ เฮ้ย ไม่อยู่เว้ย เอ้า แค่นิดเดียวเองนะ โอ้ ถ้ามันขี้งกไว้ได้ ขออยู่สักวันหนึ่งได้ไหม ไม่ได้ โอเคก็ได้ แต่มันไส้อะ ไส้อะ ใส่ใต้น้ำได้ไหม อุ๊ย นั่นเองถึงหอกทำมาทำไมอะ ไม่มีครับ ผมแค่จะตี เอ้ย เฮ้ย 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 ผมขอโทษ ผมขอโทษนะ เดี๋ยว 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 ผมขอโทษ ผมขอโทษครับ ผมขอโทษ ผมขอโทษ เดี๋ยวผมขอไปก่อนนะครับ เฮ้ย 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 ฉันออกจากน้ำไม่ได้ อย่าให้ฉันออกจากน้ำได้นะ วายไปแล้ว เฮ้ย เอ้ย นอนต่อดีกว่า โอ๊ย โอ๊ย